เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากเวลามีลูกบอลอยู่
ครับ ยังไงฮะ
มายังไงมายังไง
เอายังไง
ชุดสิชุด
ซึ่ง
แล้วเวลาเบียดกันต้องเบียดยังไง
บอกเลยนะว่าสูงยาวขาวตี๋เกาหลีอินเตอร์แบบนี้
อ่า
มีนิชาจะหลับตาแล้วโยนหันหลังฮะ
<laughs>
น้องบอกพี่
หาผมก่อน
ไปปรึกษาเลย
<laughs>
โอเคขอตัวแทนหนึ่งคู่ครับ มาครับสีแดง นี่
อ๋อ
คุณกองทัพพีคเป็นผู้ถือตะกร้าแชร์บอลของเรา
อุ๊ยเขามีแบบว่าให้ด้านหลังเป็นกองเชียร์ด้วยนะเขาจะมีการปรับเปลี่ยนนะปกติจะแบบว่า
ใช่ใช่เพื่อภาพที่สวยงาม ทุกคนครับ สีแดงจ๋า สีแดงจ๋า
จ๋า
อยากได้บอลพร้อมลายเซ็นไหมจ๋า
จ๋า
อยากให้พี่มีนเข้าทั้ง3ลูกเลยไหมจ๋า ถ้าอยากขอเสียงดังๆให้คู่สีแดงหน่อย มีนพี่ขายไว้เยอะนะลูก <laughs> อย่าทำให้เจ๊เสียหน้า
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ
ไปลูกแรกเฮ้ย
เออขอเป็นชูดได้ไหมขอเป็นชูดได้ป่ะ
และลูกที่สองเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ขอลีลาลีลาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
ไปไป
เออของแท้ ของแท้
สุดยอด ผมมันของจริงผมมันของแท้
มาค่ะ